สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ครับผม วันนี้มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านครับมีอะไรขายได้บ้างครับผม มาดูรถคันแรกกันเลยครับผม คันนี้สามสิบหกแรง ดี ที นะครับอุปกรณ์สามชิ้นรถปีห้าสามครับผม ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผมปรับสภาพให้ด้วยนะครับผม จิบรั่วซึมครับปรับสภาพสีให้ด้วยครับผม ดูรอบคันกันเลยครับผม ยางดีสี่เส้นนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับปั๊มดีครับผม คันนี้ไม่มีรั่วซึมนะครับผม ปรับสภาพได้เลยครับผมหรือชอบเดิมๆก็ได้นะครับผม พี ที โอ สวยครับผมเอา พี ที โอ สวย หนาครับผม เครื่องเกียร์เดิมนะครับผมสีเดิมครับคันนี้ ให้ดูเดิมๆก่อนนะครับ คันต่อไปครับผม สี่สิบห้าแรง ดี ไอ นะครับผม อุปกรณ์ สองชิ้นไปก่อนนะครับถ้าลูกค้าอยากได้โรตารี่เพิ่มก็ สั่งได้บอกได้นะครับผม ราคาอุปกรณ์หน้าหลัง สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับปรับสภาพให้ด้วยนะครับราคานี้ รถเข้าใหม่ให้ดูเดิมๆก่อนนะครับผม อุปกรณ์ใบมีดผานครับผมผานหนึ่งพวงครับ คันนี้คันนี้เดิมๆครับเครื่องเกียร์ดีครับ ไม่เคยผ่าท่อนนะครับ เดิมๆเลย ไม่หอนครับ วิ่งไม่หอน ครับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกติครับผม รั่วซึมไม่มีนะครับผม ผานเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ดูเพลาปั่นครับผม ซีลล้อหลังก็ไม่รั่วครับผม ดูคันต่อไปครับผม คันนี้ สามสิบหก ดี ที อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ครับผม สองแสนเก้าหมื่น อุปกรณ์สามชิ้นนะครับผม รถคันนี้ปีห้าสามครับผม แต่ใช้ไม่เยอะนะครับผม ชอบเดิมก็ได้ครับ ทำสีให้ใหม่ก็ได้ครับผม ยางก็ดีทั้งสี่เส้นครับ ยางดี ผ่าน ราคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้สวยๆเดิมๆอยู่ครับ มาใหม่ๆเลยครับผม คันต่อไปครับผม ยันมา อี เอฟ สี่เก้า สี่ ที ครับผม อุปกรณ์สามชิ้นครับผม รถคันนี้ปีห้าห้าครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผม เหมือนเดิมครับ ไม่ไกลส่งฟรีครับ ไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรครับผม ดูรอบคันดูเดิมๆกันไปก่อนนะครับผม ถ้าลูกค้าสงสัยอยากสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม ศูนย์ สอง ห้า ครับผม คันนี้รอปรับสภาพ อย่างเดียวครับผม หรืออยากได้เดิมๆก็ได้นะครับ ลูกค้า ว่าทำ รั่วซึมไม่มีแล้วครับ ล้างก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก้นก้นสวยครับ ท้ายสวย ท้ายยังดำๆเลยครับ เบาะนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มาดูคันต่อไปเลยครับ สามสิบหกตัว ดี ที คันนี้ ปีห้าสี่รู้สึกว่าจะเป็นรถไล่นะครับผม คานบนครับผม อุปกรณ์สองชิ้นไปก่อนนะครับถ้าลูกค้าอยากได้สามชิ้นก็สั่งได้ครับโทรโทรบอกได้ครับผมหรือมาดูรถแล้วก็เพิ่มโรตารี่ได้ครับผม คันนี้ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผม ฐานก็เปลี่ยนได้ครับผม รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นรถไล่ ครับพวกช่วงท้ายช่วงเกียร์ ช่วงเครื่องนี้รถสวยครับผม ยังเขียวๆเลยครับสี ดูรอบคันกันเลยครับ ถ้าลูกค้าชอบคันนี้ อยากได้คานล่างก็ได้นะครับเราเปลี่ยนให้ได้ครับผม แต่ถ้าอยากได้คานบน ใช้กับรถก็ได้ครับผม ล้อเดิมๆครับ ดูท้ายครับผม ไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่ได้ใช้เลย พี ที โอ เข้า พี ที โอ คันต่อไปครับผม คันต่อไป เอฟ สี่เก้าสี่ ที ยันมาอุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผมรถปีห้าแปดนะครับ เราปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยครับผม ถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นสภาพอย่างนี้ครับผม ท้ายสวยครับผมเราเก็บสภาพเก็บสีเก็บรั่วซึมเปลี่ยนของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกค้าท่านใด อยากมาดู รถ ก็มาดูได้ครับผม รีบเลยครับเดี๋ยวพลาดโอกาสครับผม มาคุยกับทางร้านได้ครับผม สวยๆเลยครับปรับสภาพแล้วเรียบร้อยครับผม เบาะเปลี่ยนใหม่ครับผม ลูกหมาก เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนหมดแล้วนะครับลูกหมาก ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกติไม่มีรั่วซึมครับเราเก็บสภาพ เก็บสีแล้วเรียบร้อยครับผม เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม มีโรตารี่ด้วยนะครับราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับไม่ไกลส่งฟรีครับ สามร้อยกิโลเมตรแรกครับผมส่งฟรีครับ มาดูสี่สิบห้า ยังไม่ปรับสภาพครับผม เดิมๆเข้ามาใหม่ครับ สี่สิบห้า ดี ไอ คันนี้ ขายอุปกรณ์สองชิ้นไปก่อนนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผมปรับสภาพให้ด้วยนะครับผมยางหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ ปรับสภาพเหมือนใหม่ให้นะครับผมเครื่องเกียร์ดีครับ ไม่มีรั่วซึม ดูรอบคันกันเลยครับ และคันนี้เครื่องเกียร์ดี มากเลยครับ ท่อนก็ไม่เคยผ่านะครับผม โทรสั่งจองทาง YouTube ได้นะครับผม หรือมาทดลองระบบได้นะครับผม ลองขับได้มีที่ลองให้ครับผม ส่วนคันนี้จองมาแล้วนะครับ สามสิบหก เอส พี ขอบพระคุณ เอฟ ซี ลูกค้าที่จองไว้อยู่อำเภอเดียวกันครับผม อำเภอกำมะลาไสยครับผม มาดูคันต่อไปครับ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ยังไม่ได้เก็บรั่วซึมครับ หลังคาใส่ให้ใหม่นะครับเก็บสภาพให้ด้วยราคาแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ยางดีสี่เส้นครับผม ก็มีอุปกรณ์ใบมีดและก็ผานพวนครับผม ดูรอบคันกันเลยครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับผม ยางดีสี่เส้นครับผม ราคาแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทปรับสภาพให้ด้วยนะครับผมทำสวยให้ด้วยนะครับ มีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ มาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงครับผมลอตเตอรี่ใหม่ครับ เมตรหกสิบห้า ค่ายนาซานะครับผม ราคาอยู่สี่หมื่นห้าครับผมเมตรหกสิบห้า ไม่เกินสามร้อยกิโลเมตร ส่งฟรีครับผม โทรมาได้นะครับผม บอกทางร้านเราไปส่งอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยนะครับผม เมตรหกสิบห้าราคาอยู่ สี่หมื่นห้าครับผม ผานยกล่อง ผานยกล่องเล็ก ใส่ แอล ยี่สิบแปดถึงสี่สิบแรงได้นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับ ไม่ไกลส่งฟรีเหมือนเดิมครับผม แล้วก็มาดูผานใหม่ครับผม ผานใหม่ เอส พี เค ลูกปืนใหญ่นะครับ รุ่นนี้ก็ขายดีครับลูกค้าเอาไปใช้ก็ บอกว่า ใช้ดีมากครับ ไม่มีปัญหา ราคาอยู่ที่สอง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม ไม่ไกลส่งฟรีมันเหมือนเดิมครับ ใส่รถสี่ห้าสี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ ได้นะครับผม อ่ามาดูผาน ผานยกผานยกล่องใหญ่ครับ ตัวนี้จะยาวใส่รถสี่สิบห้าแรงขึ้นไปครับผม สี่สิบห้าแรง แอล สี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ เอ็ม ห้าพัน หรือ เอ็ม หกสิบ ได้นะครับ เพราะว่าทำมาสองรูนะครับผม ใส่ L ก็ได้ใส่ M ก็ได้ครับผม จะมีรูใหญ่รูเล็กนะครับผม รูนี้จะใส่รถ L นะครับรูรูใหญ่นี้ใส่ M ครับผม ยาว ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ราคาอยู่ที่หมื่นหกครับผม ไม่ไกลส่งฟรีนะครับผม โทรมาสั่งได้ครับผม มาดูโรตารี่ เมตรแปดสิบห้าครับผม ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นสองครับผม เมตรแปดสิบห้าใส่ แอล สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ ได้ครับผม หรือว่ายันมาสี่สิบห้าแรง ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนี้ครับ ห้าหมื่นสอง ไม่เกิน สามร้อยกิโลแรกส่งฟรีครับผม เดี๋ยวมาเลยครับ มีให้เลือกหลายตัวครับผม ยี่ห้อนาซานะครับ ผานยกล่องเล็กนะครับผม ราคาอยู่ที่หมื่นสี่ ไม่ไกลส่งฟรีครับผม มาดูผานขุดมันครับ ผานขุดมันใส่ L สี่ห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ M ห้าพัน M หกสิบได้ครับ ทำมา สองรูเหมือนเดิม ครับผม รู M นะครับ อันนี้ใส่ L ได้ครับ อีกสองรู บนล่างเหมือนเหมือนกันครับผม ราคาที่หมื่นสี่ครับผม ผานขุดมันครับ มีให้เลือกครับผมอุปกรณ์ต่อพ่วง สำหรับ ผานขุดมันตัวเล็ก ราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับผม ใส่รถ ยี่สิบแปดแรงขึ้นไปถึงสี่สิบแรงครับผม ราคาอยู่ที่ หมื่นเอ็ดครับผม โทร สั่งได้นะครับผมให้ไปส่งได้นะครับผม ผานยกล่องใหญ่ ตัวนี้ใส่ M ก็ได้ครับใส่ L ก็ได้ราคาอยู่ที่หมื่นหกครับผม ตัวใหญ่นะครับ มันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ลอตเตอรี่ใหม่ลอตเตอรี่ใหม่ก็โทรสั่งได้นะครับผม ลอตเตอรี่มือสองก็มีนะครับ เริ่มราคาเริ่มต้นที่สองหมื่นสองขึ้นไปครับผม มาดูผาน บุกเบิกครับผม ผานสี่ ยี่ห้อตาช้างนะครับ ใส่ L สี่ห้า L สี่เจ็ดห้าศูนย์ได้นะครับผม ราคาอยู่ที่สองหมื่นสองครับผม แล้วก็มี ใส่ L สามสี่ L สามหกได้นะครับผม L สี่ศูนย์ได้ครับราคาอยู่ที่หมื่นสอง ราคาเดียวกันครับ ยี่ห้อตาช้างเหมือนกันครับ สองสามตัวครับผานบุกเบิกครับ มีลอตเตอรี่เก่าครับ เริ่มต้นที่สองหมื่นสองขึ้นไปนะครับสองหมื่นสอง สองหมื่นเจ็ดสามหมื่นสองอย่างนี้ครับผม ผานยกล่อง ผานยกล่องเลขราคาหมื่นสี่นะครับผม ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ